ครับก่อนอื่นขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มี เป็น power นะครับตอนนี้เป็น power ขยายรถยนต์นะครับตัวนี้นะครับ ก็คือคนที่เขามาซ่อมนะครับก็บอกว่า เวลาเปิดแล้วนะครับ ไอ ปกติไฟตัวนี้นะครับจะเป็นสีเขียวนะครับแต่ว่า มันเปิดติดออกมาเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ ไม่มีเสียงนะครับไม่ตอบสนองนะครับก็คือไฟตัวนี้มันจะเป็นไฟแสดงสถานะแล้วก็เป็น Protect นะครับก็คือถ้าเกิดว่าถ้ามัน มีปัญหานะครับไฟตัวนี้ก็จะตัดเป็นสีแดงนะครับมันไม่ขึ้นสีเขียวนะครับ ก็สำหรับอาการคร่าวๆที่เขาบอกมานะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะ ลองจ่ายไฟให้มันแล้วก็ลองดู ว่าอาการมันเป็น อย่างที่เขาพูดหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับ ตัวนี้ผมก็จะใช้ switching นะครับ12 โวลต์นะครับตัวนี้ 12 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ นี่นะครับผมก็จะลอง จ่ายไฟให้มันดูแล้วก็ดูอาการว่ามันเป็น อาการที่เขาแจ้งมาหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับการต่อนะครับฝั่งนี้ก็กาวนะครับ ตัวนี้รีโมทกับ B บวกก็จะเป็นไฟบวกนะครับ มันจะมีอยู่3นะครับ อย่า ก็เวลาต่อก็อย่างงงนะครับก็คือ รีโมทกับ B บวกแล้วก็ใช้ สายไฟจ้ำข้ามมากันเลยนะครับตัวนี้นะครับสำหรับการจะลองเทสมันดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการต่อมันครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ switching นะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะลอง เสียบปลั๊กนะครับจ่ายไฟให้มันดูนะครับ นี่นะครับ ก็คือติดเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการ แกะ มันออกมาดูนะครับ ข้างในมันนะครับว่ามันมีปัญหาตรงจุดไหนนะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับตอนนี้ผมก็จะทำการแกะนะครับ ก็คือมันจะมีน็อตนะครับเราก็แกะออกให้หมดนะครับ การแกะฝามันออกก่อนนะครับ เราจะดู วงจรข้างในมันนะครับว่า มันจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ที่ทำให้มันตัดนะครับ ก็ นี่นะครับก็คือด้านในมันนะครับ ก็จากสังเกตเบื้องต้นนะครับ จากวงจรก็ไม่มี ตัว ไหม้นะครับสำหรับ พวกนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวอันดับแรกผมก็จะลอง วัด ตัวขยายมันนะครับ ทั้ง8ตัวนะครับ นี่นะครับ ให้มันติดกับแผ่น เหล็กแผ่นซิงค์ตรงนี้อยู่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็จะลองวัดดูนะครับ ก็สำหรับการวัดนะครับ ผมก็จะใช้มิเตอร์เข็มนะครับ ในการวัดนะครับ ก็ผมจะวัด ทางฝั่งนี้ก่อนนะครับ ก็สังเกตที่เข็มมิเตอร์นะครับ ปกติแล้วทรานซิสเตอร์พวกนี้นะ ถ้าเกิดว่าถ้ามันปกติดีนะครับ มันก็จะขึ้น อยู่ 2 ครั้งนะครับ ก็จะลองวัดไปเลยนะครับ สังเกตที่เข็มมิเตอร์นะครับ นี่นะครับ เราก็จะทำการวัดคร่าวๆก่อนนะครับ ก็คือวัดในปริ้นก่อนนะครับ ก็คือถ้าเกิดแบบนี้ ก็ ปกตินะครับ เพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้ลอยออกมาวัดนะครับ ถ้าเกิดว่าถ้ามันมีปัญหามันก็จะขึ้นในลักษณะแบบมันจะช็อตนะครับ แต่ตอนนี้เป็นค่าความต้านทานมันก็ ขึ้นไม่ ถึงกับมากนะครับ ลองสลับสายนะครับ นี่ก็ปกตินะครับ ตรงนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็วัดเหมือนเดิมครับ สลับสายครับ สลับข้างนะครับ สังเกตที่เข็มมิเตอร์นะครับ ตัวนี้มันก็จะขึ้นแบบ ประมาณขึ้น ค่าความต้านทาน แบบช็อตนะครับ ตรงนี้ผมเข็มแตะกันนะครับ ก็สังเกตที่เข็มมิเตอร์นะครับ แล้วก็ ลองวัดตรงนี้นะครับ วัดที่ขามันนะครับ แล้วก็สลับ ข้างนะครับ นี่นะครับ มันเหมือนเราเอาเข็มมิเตอร์มาแตะกันก็คือมันช็อตนะครับ ตัวมันนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะลองวัดตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ก็คือตรงจากการวัดนะครับ ก็คือมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่วัดแล้วมันช็อตนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราก็ต้อง ถอดมันออกมาแล้วก็ลองมาวัด ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการ ถอดเอาทรานซิสเตอร์ออกมานะครับ สำหรับตัวนี้ การที่เราจะถอดยกปิ้นออกมาก็ มันต้องแกะทั้งหมดเลยนะครับสำหรับน็อตที่ยึดพวกนี้นะครับ น็อตยึดพวกนี้นะครับ แล้วก็ ตรงแผ่นบอร์ดมันนะครับ เพื่อที่เราจะทำการยกออกมาแล้วก็บัดกรีนะครับ เพราะว่าลายปริ้นมันอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการแกะออกมาให้หมดนะครับ แล้วก็ยกปริ้นออกมานะครับ ครับก็ผมก็ได้ทำการถอดมันออกมาแล้วนะครับ ก็มันก็จะประมาณนี้นะครับ ลายปริ้นก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สำหรับ ฝั่งที่มันมีปัญหานะครับ ก็คือฝั่งนี้นะครับ ตัวที่วัดแล้วมันช็อตนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลอง ถอดมันออกมาดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็นี่นะครับ ก็สำหรับเบอร์มันนะครับมันจะเป็น C5198 นะครับ ตัวนี้นะครับมันจะเป็นเบอร์เดียวกันหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับทั้ง8ตัวนะครับ ก็เดี๋ยว เราลองลอยออกมาแล้วก็ วัด ข้างนอกดูนะครับ นี่นะก็ดูที่เข็มมิเตอร์นะครับ สลับ ก็คือ มันช็อตนะครับตัวนี้นะครับมันช็อตหมดเลยนะครับทั้งขา มันช็อตถึงกันหมดนะครับนี่นะครับก็คือ มีอยู่หนึ่งตัวนะครับที่มันมีปัญหานะครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะลอง เช็คดู แบบละเอียดอีกทีนะครับ ก็ จากที่ดูนะครับจากที่เช็คดูก็มีอยู่หนึ่งตัวนะครับ ที่มันช็อตนะครับ ก็เดี๋ยวก็คงต้องลอง สั่ง อะไรนะครับลองมาเปลี่ยนดูก่อนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ครับก็ สรุปอาการนี้ก็คือตัวทรานซิสเตอร์ขยายนะครับ C5198 นะครับมันช็อตนะครับอยู่หนึ่งตัวนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็คงจะต้องสั่งนะครับผม สั่งทรานซิสเตอร์นะครับตัวนี้นะครับ มาเปลี่ยนแต่ตัวนี้ ผมจะเปลี่ยนก็คือผมจะเปลี่ยนออก ยกทั้ง4ตัวเลยนะครับ ผมจะไม่เปลี่ยนตัวเดียวนะครับก็คือ บางทีมันอาจจะมีถ้าเกิดว่าถ้าเราเปลี่ยนตัวเดียวนะครับมันก็อาจจะมี ผลต่อเสียงนะครับเพราะว่าผมเคยอยู่นะครับเคยเปลี่ยนมันช็อตแบบนี้นะครับผมเปลี่ยนตัวเดียวนะครับก็คือเสียง ที่ได้นะครับก็คือทั้งสองข้างมันเพี้ยนกันนะครับมัน เหมือนข้างที่มันไม่ช็อตนะครับ เสียงมันจะดังกว่าส่วน ฝั่งที่เปลี่ยนตัวเดียวนะครับ มันเสียงมันไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยจะต้องเปลี่ยนหมดทั้ง 4 ตัวนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับ กับใครหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ พอดีอะไหล่ตัวนี้นะครับ ผมก็ ยังไม่ได้สั่งมานะครับ ก็เลยไม่ได้ ลอง เอามาเปลี่ยนแล้วก็ลองใส่ให้ดูนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าก็คงจะไม่มีปัญหาอย่างอื่นแล้วนะครับ ก็คงจะเป็นตัวนี้นะครับ ที่มันช็อตนะครับ มาเลยตัดนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมมีอะไรใหม่ๆนะครับ ผมก็จะมาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านได้ดูกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะครับ สวัสดีครับ